วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตา ราศีมีนนะคะ มาดูกัน โดยภาพรวมแล้วนะคะ จงเปิดใจ หาความสุข เรื่องง่ายๆรอบตัว แล้วก็ปล่อยวางกับเรื่องยากๆ โอ้โห มันดูเป็นปราชญ์มากเนี่ย ฟังอย่างนี้นะ มีนสูดหายใจเข้าลึกๆนะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย คำพูดนี้มันจะต้อง การกระทำนี้ต้องอยู่ใน คนที่ปล่อยวาง แล้วก็ เคลียร์พลังงานที่มันแย่ๆได้เร็วมากจะสำเร็จจะไปขยายความกัน เรื่องของการงานในชาวราศีมีนนะ จะเป็นพลังงานที่ต้องบอกว่า อยู่นิ่งๆสักพักหนึ่ง ถ้าคุณดิ้นแล้วคุณจุกเอง แต่ถ้าเกิดคุณนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องงานอะไรถาโถมเข้ามา หรือเรื่องอะไรมาจี้คุณนะ คุณนิ่ง นิ่งไปเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายแล้วอยู่ๆมันก็จะ รางวัลที่ 1ออก <laughs> ขี้เกียจใส่เสียงซาวไว้แบบ ออดออดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คือในชาวราศีมีนตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรถาโถมเข้ามาคุณใช้คำว่าเฉยๆ คุณไม่ใช่คนที่จะไปเคลียร์ทุกอย่างมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเฉยๆเฉยๆเลย เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น โชคลาภความสำเร็จสิ่งต่างๆรอคุณอยู่ และก็สิ่งหนึ่งที่สำคัญของในชาวราศีมีน พรสวรรค์ที่ชาวบ้านเขาไม่มีแต่คุณมี อาจารย์บอกแล้วราศีมีนเนี่ยเป็นราศีที่ ลึกลับซับซ้อนแล้วมีพลังวิเศษในตัว ขึ้นอยู่กับการมูของคุณด้วยนะ แล้วก็ถ้าผิดที่ผิดทางมันก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในชาวราศีมีนในเรื่องของการงานไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาติดขัดอะไรเกี่ยวกับเรื่องของงานเนี่ย คุณพยายามนิ่งๆนะในช่วงสัปดาห์นี้ ใครพูดอะไรหรือมีเรื่องอะไรเข้ามา หรือแม้กระทั่งว่า มีลูกค้ามามีปัญหาหรือตัวเราเองรู้สึกเอ๊ะทำไมยอดมันตกอะไรอย่างเงี้ย หรือตอนนี้ฉัน ไม่คือจะเครียดอะจะพยายามเครียดนี่ก็ คือนิสัยของในชาวราศีมีน แต่ในช่วงสัปดาห์นี้ขอแบบนี้ก่อน นิ่งๆไว้นะคะ เพราะว่าถ้าไม่นิ่ง เดี๋ยวมันกระทบเรื่องสุขภาพแน่นอน ถ้ากระทบเที่ยวนี้นอนนะ ได้นอนนะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วย อย่าไปในที่ที่แบบ เขาไม่สบายกัน หรือถ้าเกิดจะไปก็ปิดแมสทำอะไรเซฟตัวเองให้ดีนะคะ เรื่องการงานของในชาวราศีมีน ถ้าเกิดมีอะไรมากระทบคุณใช้ในเรื่องของความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว แล้วสักพักหนึ่งคุณจะมีโอกาสที่ มีโชค มีงานเข้ามาพิเศษ เป็นราศีหนึ่งที่มีโอกาสถูกหวย มีโอกาสที่มีโชคลาภ มีโอกาสที่จะเจอคนเข้ามา หรือมีโอกาสที่จะใช้ความสามารถของคุณเนี่ยได้เต็มที่พรสวรรค์ใช้พรสวรรค์ได้อย่างเต็มที่เลย ใครทำงานในทางแนวจิตวิญญาณ หรือในการที่เรามีของดีเรามีของดีนะคะ อยู่ที่ตัวของเรารักษาให้ดี ก็จะทำให้ เทวดาเปิดทาง มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแนวทางของคุณที่คุณคิดไว้ ใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหว ไม่ต้องโวยวาย ไม่ต้องฟูมฟายอะไร นิ่งๆเลย ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงิน ต่อให้นิ่งขนาดไหน หรือมีความรู้สึกว่า บางคนมองว่าคนนี้ไม่เห็นทำอะไรเลยทำไม ยังมีตังกินตังใช้มันเป็นแนวนี้เลยนะ หรือว่าอยู่ๆจะแย่แล้ว ก็ยังมีเงินเข้ามา support มีเงินพิเศษเข้ามา มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นคุณจะเจอแนวทางที่ดีในการแก้ปัญหาทุกเรื่อง แต่ไม่ใช่พอได้ รับข่าวสารนั้นมาโอ้โหระเบิดอารมณ์ไปก่อน หรือไม่ก็แบบ คือมีนถ้าไม่ได้ระเบิดอารมณ์ก็คือจะใส่เรื่องความใส่อารมณ์ลงไปอะอารมณ์ไป ทีเนี้ยมันจะสะท้อนเข้าหาตัวเรา ก็คือจะเครียดนอนไม่สบายเลยนะ ถ้าคุณไม่ป่วยนะ คุณจะดีมาก เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้รักตัวเอง ใครจะมาปลุกเร้าให้เราประสาทเสียก็ ปล่อยเขานะคะ อาจารย์ว่าบรรลุแน่เลยสัปดาห์นี้นะคะ ในชาวราศีมีนนะ เพราะมันจะมีเรื่องเข้ามาต่างๆ นานา แต่เราก็ไม่ต้องไป fighting กับมัน นิ่งๆไว้เดี๋ยวมันจะผ่านไป อาจารย์เทวดาดูแลคุณแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักของในชาวราศีมีนระมัดระวังในเรื่องของคู่ป่วย ตัวเราก็ระวังป่วย เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องตัวเองกับเรื่องครอบครัวก็เหนื่อยแล้วนะคะ ก็จะมีเรื่องของคนอื่นนะคะ ของเรื่องต่างๆนานาเข้ามาเป็นปัญหาก็ยังไม่ต้องรับตอนนี้สำคัญที่สุดคือเรื่องสุขภาพของเรากับคู่ชีวิตนะคะ ส่วนเกณฑ์ชะตาในเรื่องของคนโสด อะไรที่มันผิดที่ผิดทางผิดคนนะคะ ก็อย่าไป ใส่ใจใส่อารมณ์อะไรกับมันมาก ช่วงนี้ มีนนะ อาจารย์จะบอกอย่างหนึ่ง อย่าทำตัวให้อกหักนะ อาจารย์พูดยังไง อย่าทำตัวให้อกหัก ใช่ เพราะช่วงนี้จิตใจแบบ โอ้ย อ่อนแอมากอ่ะ นะ ถ้าดูคลิปนี้อยู่ โอ้โห ต้องพกอะไรเนี่ย ถ้าเป็นนักรบก็ต้องพกตะกรุด แล้วต้องพกเครื่องรางของขลังที่ทำให้จิตใจเข้มแข็ง อาจารย์นี่ใส่ตลอดนะ แมลงภู่คำพกติดตัว นะคะ เพราะว่า ต้องช่วย ต้องใช้พลัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเครื่องรางเนี่ยที่มีพุทธคุณดีๆนะคะไว้คุ้มให้เราจิตใจมั่นคงถ้าไม่อย่างนั้นนะในชาวราศีมีนนะอาจารย์บอกเลยถ้าป่วยเที่ยวนี้ได้นอน แต่ถ้าเปลี่ยนจากการนอนพูดน้อยลง ดีนะมันแก้เคล็ดได้คนเนี่ยบางทีดวงตกมากๆเขาไม่ให้พูด บางที ลูกศิษย์อาจารย์ดูดวงเนี่ยเขาทำธุรกิจใหญ่ๆต้องดีลกับคนเยอะเลยอาจารย์จะบอกว่า ปีนี้ดวงมีปัญหานะ ไม่ต้องพูดเยอะ <laughs> ดีกว่าไหมเขาก็ทำนะคะก็ แม้กระทั่ง จะรับสมัครพนักงานยังต้องมาถามอาจารย์เลยว่าคนนี้จะมาข่มดวงอะไรเขาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าจะ ชงกันไหมอะไรประมาณนี้นี่สำคัญมากๆยิ่งดวงอ่อนยิ่งต้องระมัดระวังนะ แล้วก็ สุดท้ายเรื่องสุขภาพอาจารย์บอกแล้วนะคะเรื่องสุขภาพจะเป็นลักษณะที่อ่อนเพลียเหนื่อยใจละเหี่ยเลยนะคะกำลังใจไม่มีเลยและส่วนเรื่องของสุขภาพก็ระมัดระวังเรื่องการปวดเมื่อยมือข้อมืออะไรต่างๆดูแลเรื่องสุขภาพให้ดีแล้วก็เรื่องของดวงตานะคะเรื่องของดวงตาเนาะ เอาละในชาวราศีมีนเรื่องสุขภาพต้องระมัดระวังแต่การทำนายก็เป็นเพียงแนวทางเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่มันเป็นแนวทางและเราระมัดระวังให้ได้เลยก็คือว่าสัปดาห์นี้ เอาแค่จัดการเรื่องตัวของเรากับหน้าที่ที่เรารับ ตรงนี้ให้สบายใจดีกว่าแต่ถ้าคุณสุขภาพดีคุณมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มีนท่องไว้เลยฉันต้องแข็งแรงฉันต้องสุขภาพดีตอนนี้ฉันรักตัวฉันเอง นะคะ ก็อย่าลืมทิ้งท้ายนะคะทริคในการเสริมดวงทริคในการเสริมดวงที่ไหนที่เขามีในเรื่องของการทำบุญสะพานเนี่ย ประตู หรือในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นการที่เขารวมตัวกันเยอะๆดูสามัคคีสร้างอะไรกันอย่างเงี้ยเราก็ไปทำบุญร่วมกับเขาอย่างวันนี้เป็นวันตักบาตรเทโวอาจารย์ก็ไม่ได้ไปก็โอนตังไปนะคะ ลูกหลานลูกน้องลูกน้องไปทำบุญกันก็ฝากด้วยละกันนะ ก็อย่างเงี้ย ฝากเขาไปเขาก็จะได้เป็นทางให้กับเรานะคะเอาละในชาวราศีมีนสัปดาห์นี้ไม่เครียดเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทุกอย่างใจเย็นรอได้ใครมาเร้ามา รบเร้าทำให้เราขุ่นมัวโมโห ก็ <laughs> บอกเลยว่ามาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลยตัวฉันต้องรักตัวฉันเองเพราะว่าถ้าเครียดรอบนี้หรือ สำหรับคนที่เจ็บมีโรคภัยไข้เจ็บอยู่ในตัวแล้วนะถ้ามันได้ลบเล้ากับความเครียดรอบนี้เหมือนคุณจะป่วยเลยเพราะฉะนั้นไม่เอาไม่เครียดดีกว่ารอรับเงินดีกว่าจ้า สวัสดีค่ะประมาณนี้ในชาวราศีมีนขอบคุณทุกๆท่านนะคะ